ท่ามกลางผืนป่าตะนาวศรีตอนล่าง ที่นี่คือบ้านป่าละอู ชุมชนที่ดำรงชีวิตเคียงคู่ผืนป่าและสายน้ำมาอย่างยาวนาน แต่วิกฤตภัยแล้งที่ยืดเยื้อทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติไม่เพียงพออีกต่อไป จึงเกิดเป็นโครงการอันทรงคุณค่าจากพระราชดำริเพื่อสร้างแหล่งน้ำให้ประชาชนอย่างมั่นคง
เกษตรกรทั้ง 6 หมู่บ้านในตำบลห้วยไทรใหญ่ของเราเนี่ยสามารถใช้น้ำได้อย่างอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะด้านการเกษตร พืชไร่พืชสวน และที่สำคัญคือทุเรียนป่าละอูของเรานั้นน่ะขึ้นชื่อมาก และก็จะได้ มีผลผลิตเพิ่มขึ้นสำหรับน้ำอุปโภคบริโภคจะสามารถใช้ได้อย่างทั่วถึงทำให้เกษตรกรในพื้นที่ของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นมาก และมีความสุขมากทุกครัวเรือนครับ รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งครับ ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีความห่วงใยประชากรของพระองค์ท่าน และโดยเฉพาะท่านได้พระราชทานโครงการอ่างเก็บน้ำป่าละอูอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ครับ และก็อยากขอบคุณกรมชลประทานที่ได้มาช่วยดำเนินการในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอูของเราครับ
ในส่วนของกรมชลประทานนะครับ ก็ยินดีที่จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำป่าละอูอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับเกษตรกร จากพระราชดำริสู่อ่างเก็บน้ำที่เติมชีวิตแก่ประชาชนที่จะหล่อเลี้ยงความหวังให้บ้านป่าละอู กรมชลประทานมุ่งมั่นพัฒนาน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเกษตรเพื่อแผ่นดิน
และนี่คือผลสำเร็จของอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอู แหล่งน้ำที่สร้างจากหัวใจของกรมชลประทาน ที่สานต่อพระราชดำริ สู่การก่อสร้างที่เปลี่ยนชีวิตผู้คน และผืนดินแห่งป่าละอู แต่เรื่องราวของน้ำยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะจุดเริ่มต้นของอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอูมิได้สร้างประโยชน์ให้พี่น้องเกษตรกรเพียงอย่างเดียว แต่ยังส่งต่อสายน้ำแห่งความยั่งยืน สู่การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง และรอยยิ้มที่ยังคงหลั่งไหลไปพร้อมสายน้ำแห่งความหวัง